กันได้กันได้
最後の品をお持ちしました。
โอ้ยกันได้ที่ไหนเรา
今すぐお運びいたします。
โอเคครับดิช่อง DevilPlayGame เราจะมาเล่นเกม Basara ในเรื่องของ โอโตเมะไม่ใช่โออะไรนะ โอโตโมะ โอโตโมะโซลิน โอเคเปลี่ยนชุดก่อนชุดมันดูอลังการไงไม่รู้ เอาชุดเนี้ย ทุเรศมากเลย <laughs> ถ้ามันยืนแบบหุบขายังโอเคหน่อย นี่มันแบบมันดูยังไงก็ผู้ชายอ่ะ แล้วโอ้โหถือหมอนข้างแล้วอันนี้มันถืออะไรวะ ไม่ถือ แล้วทำไมอันนี้มันถืออ่ะ เนี่ยมันมีหมอนข้างที่แขนซ้ายนะครับ เฮ้ นี่ชุด DLC ที่ไหนซื้อมาแล้วใช้หน่อย คิคุอาโนเนะมากๆแต่ว่าเราจะไม่ใช้ตัวละคร เราจะเปลี่ยนคู่หู <laughs> เปลี่ยนไปงั้นอ่ะ สวยดีเอานี่ไปแล้วกันชื่ออะไรนะ เทนไค ตอนนี้ชื่อเทนไคนะปลอมตัวไม่มีใครจำได้เลยว่าเป็นอาเคจิมิซีเดะ <laughs> มาฉากจบสีฟ้า แบบที่สองนะครับ แบบแรกเลยไม่ใช่แบบที่สอง
ザビーランドの業績は右下がりの一途。
ความสำเร็จของซาบีแลนด์ลดลงงั้นเหรอ
全ては
มันเป็นเพราะมีแค่จัมโบ้ซาบีของมุเดชิงเอะแค่นั้นเหรอ
宗茂のジャンボザビーがいまいちだからです。
手前が至らぬばかりに
ทันทีที่ข้าไม่สามารถเข้าถึงได้
笑顔の鍛錬、
ข้าคงต้องอยู่ที่นี่ทั้งวันทั้งคืนเพื่อฉีกยิ้ม
今日から徹夜だぞ。
こうなったら
ถ้ามีนักแสดงละครที่ดีก็น่าจะคุยกับผู้คนได้
強力キャストを引き抜きます。お前は代わりにジャンボ生ハゲでもやっていなさい。
แล้วก็มาแทนจัมโบ้ซาบีได้ เอ๊ะ
何？
อะไรนะ
それは何？
นั่นหมายความว่าไง
そう、
ใช่แล้ว
新キャストにはチェスト島津。
ท่านชิมัสึ ไปปรึกษาเขาเกี่ยวกับนักแสดงหน้าใหม่ดีกว่า
道を必ず切り開く。
チェスト、チェスト。
ใครก็คิดทรงผมให้ทหารวะ
ソードマスター
ปรมาจารย์นักดาบท่านชิมาสึ
チェスト島津。
เสียงสูงไปไหน
ザビー。
เหลือแค่ขอบข้างบนนี่โกน ไอ้ล้นๆ <laughs> แต่ละตัว
伝説のソードマスターチェスト島津、
เนี่ยมันถือหมอนข้างมันมีประโยชน์ไหม
一緒にザビーランドを盛り上げましょう。
น่าจะมีอะไรมั้ง เยเรปโซ
おお、おまはんはザビードンとこの。
โอ้ นี่เจ้าเองนะเหรอ
チェスト、
ลุยเลยลุยเลยเอา
僕らはいわば兄弟。今こそ共にザビーランドへ帰る時です。
มา คิวปิดทั้งหลายโอ๊ยโอ๊ย
あそこも楽しかとこに見えちょうが、
งา กระจุยจ้า
今は次元ば。
หนีเรา หนีไปเลย
チェスト、稽古の相手なら心配は無用です。
ประกอบลุยเดี๋ยวก่อนนะ
お前の目当ての次元もきっと見つかるでしょう。
แชป มาโยกกันหน่อย โยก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 ได้โยก
ほう、強かもんが集まるとね。
โยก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 ตายซะไม่ตายด้วยอึด
なら考えてみてもよか。島津殿。
อึดเหรออึดเหรอ อึดเหรอมาเป็นพวกข้าซะดีๆ
しかしチェストのキャラクター付けにもう
ไป
パンチが欲しいですね。
มันดันตายสิ
もう悪い予感しかしないよね。
เอางานตรงนี้ ย่า
ザビー様は言いました。
มา ไปรอมึงหน้าประตูแล้วกัน
別にあなたのためじゃないんだから。
เจอหน้าประตูเพื่อนหลบไปอย่ามาแขวอย่ามาขวางทาง
こんなんが相手じゃ
อย่ามาขวางทางอย่ามาขวางทาง
命がいくつあっても足りね
หลบไปหลบไป
え。
หลบไปเซ่หลบไป
最初から全軍投じると思うてか。
ย่า
怖い怖い、無理無理、
มูเล่มูเล่
お家に帰して。
มากูพร้อม
島津様の戦下手には
พร้อมพร้อมมากพร้อมมาก
もうついていけないよ。
แล้วเข้าอาคิจิฆ่ามัน
情けなか。
ฆ่ามันฆ่ามันเด็ก
おまはんらの臆病を
ฆ่ามัน
棚にあげるんじゃなか。
อย่า
この戦どうせ負けだって
เฮ้ยจะไปไหนจะโอ้ยจะไปไหนแล้วพุ่งใส่
逃げるが勝ちよ。よう戻ってきたとね。まずはゆっくり休むがよか。
เอ้ยลุยเลยคิวปิดสวยเอามาเป็นพวกข้าสักตัวหนึ่งดีมากดี
そうが、島津様に合わせる顔はねえ。
ดีมากดีกระมังมา นี่เรา
スタジオザビリで老若男女わしづかみです。
เมิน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  ไปไหนไม่ทันแล้ว อย่าเอา
ザビーケース3、
ทุนจิ๋วไปลุยเลยพี่
不況対象です。
ทุย อย่า
慎重に勧誘し、
ลุยเลยลุยเลย
対象を入信させてください。
มีกี่ตัวอีก4ตัว
俺なんか気にすんな。
อยู่พี่อยู่พี่ เอาไปกิน
今のうちに行く。
ลุย
後ろ傷が不明よ。
เย่ สวย อีก2 ตัวมันไม่มาวะ
まあ普通はそうであろうな。
มันรออะไรของมันวะน่ะ
どうした。
ไม่ต้องเขินมาแล้วกระมัง
まだまだ倒れんぞ。
<laughs> มีระเบิดด้วย
ソーリン様の著書、布教に役立つザビット思考術、
ยังโหด หมดยังเหลืออีกตัวอยู่ตรงนู้น
ザビー出版から今話題の一冊です。
หลบไป มือกระมังมา
薩摩隼人は
<laughs> แล้วมันไม่เดินมาแล้วมันยอมัน
虎に勝って一人前よ。
รออะไร
おまはんらも試しとよか。
お待ちください。
จะให้ข้ากรีดร้องใช่ไหม
今すぐアニマル部門の担当者が参りますので。
กรีดร้อง
今は眠りなさい。
เนี่ยเหมือนเสือมันคำรามใส่
次会う時はザビーランドです。
นั่นไง มาดิร้องแข่งกูเปล่า
おまはんらも男なら度胸は見せんねえ。
อย่า นี่อย่าเอา
がむしゃらは今だけじゃ。
โอเคตายหมดเรียบร้อย เข้าไป4ตัว
重々を大切にせんねえ。
ไม่เป็นไร
ソーリン様は毎朝
ลุยเลย
なぜか洋服選びに時間がかかります。
สวยดี หลบไป โอเค เราก็ต้องเสก มือ เอามาก่อน แล้วทีนี้ก็ไปไล่ตีป้อมกัน อยู่ข้างล่างนี้แหละ อยู่นั่นไง เนี่ยเอา
こうもたやすく見つかるとは
ง่ายจังเบย
引くしかないか。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
陣の守り、
โอเค ได้แล้วได้แล้ว
手抜いたか。よえど。
โอ้ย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 ควบคุมยากมานี่ทางนี้โอเคเดี๋ยวเลย ลงไป เอานี่ไปกิน
スタジオザビリ新作、隣のザビリ。
นะไม่พัง เยอ
ザビー様
พัง
わんぱくでもええ。
เกลี้ยง โอเคหมด
たくましく育ってなんぼやで。
ไปตรงนี้ไม่มีอะไรละ ขวางน่ะ ดัตตาดา หลบไป มีตรงไหนอีกป้อมหนึ่งอีกสองป้อมนะตรงนี้ หลบไปแซ่ อยู่มันอยู่ทางไหนวะนี่ทางนี้ นี่ไงนี่ไงอยู่นี่ไง
お見逃しを。
อย่า
我らはただ怖くて隠れていただけで。
เรียบร้อย เนี่ยหุ่นเดินปกติก็เร็วอยู่แล้วนะ
ソーリン様の歌を聴いた敵兵、
มีพ่นไฟที่แรงเร็วกว่าเดิม
あっけに取られてるな。
อย่า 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 มีอีกป้อมหนึ่งอยู่ตรงไหนวะ อยู่ไหนวะเสือ อย่า เอา ไปไหนละอ๋ออยู่เอาไม่โดน เรียบร้อยอย่า เดินชนมันเลย
あなたの洗礼名はサイケデリック・アロハ小僧です。
ดีจังเว้ย เรียบร้อยเร็ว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 หยุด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 โอเค อยู่ข้างล่างมั้งเท่าที่จำไม่ผิด ลงตรงนู้นเดี๋ยว หลบไปหลบไป หลบไปตัวนี้มันเร็วอยู่แล้วเลยเดี๋ยวโอเค โอเค
さあ、
อยู่นี่ไง
思いっきり布教してやりなさい。
อย่า สำเร็จ
オッケーブラザー。
สามป้อม เป็นของเราทั้งหมดแล้วทีนี้ก็ไปสู้กับบอส
伏兵の陣を発見。
ได้แล้ว
しかし
โอ้ยมึนหัว
なぜこんなところに。
จะเร็วไปไหน
私とてザビー教の男だ。
มา เลี้ยวเลี้ยวโอเค
無駄死にはしない。
โอเคได้อยู่จะอ้อมทำไมวะเนี่ยเอ้ยเลี้ยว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 ทางนี้ทางนี้ สบายสบาย บินดีกว่าควบคุมง่ายดี มาแล้วจ้ะ
宗茂様がある日突然家出。
มาแล้วครับผม มา เย้
鬼島津という異形など
ข้าชิมาสึปรมาจารย์นักดาบ
今のおいにはもったいなか。
แล้วข้าควรเลือกเส้นทางไหนดีเรา
おいはただの鬼、
ความรักหรือว่าอสูร
名もなき
เป็นสิ่งที่ดี
一匹の鬼じゃ。
อยู่ชั่วนิรันดร์ เข้มเข้มเหรอทำเข้มเหรอทำเข้มเหรอทำเข้มเหรอ
ひらめきました。クエストの設定はズバリ
กันเหรอ กันต้องเจอเผา
ザビーラップを唱えながら敵を切る伝説の剣士です。
ザビーラップ？
อย่าอย่าอย่า
おお、乱れ打ちの一種ね。
อย่าอย่าอย่า เผาเอากดอันติด้วย
確かに無心で剣馬を振り回したいと思っとったところね。
โอ้จ้าโอ้ยโอ้ยตัวนี้มันกันไม่ได้โอ้ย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 
ヤレンソーリン手話きますり三度の飯より祈りつき。
วิ่ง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 
ちゃー、ラップ中は面白か響きね。
กูเผาเลยเอาอยู่ไหน โดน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 เอา
これなら倒れたもんも。
มาแล้ว ไม่มีปัญหา
成仏してもらえそうじゃ。
ไม่มีปัญหา เอาป้อมมาก่อนหนึ่งอัน
って、これ何？
ต่อไปก็
お経なの？
ทำลายทิ้งย่าย่าย่าเรียบร้อย
宗茂、お前も続きなさい。
หมุนแน่ชิงอ่ะ เฮ้ยจ้าจ้า
ザビ、タビ、ワビサビ、宗茂、虚しげ、心は錦。
ย่าย่า ย่า ย่าย่าจ้า
なんとかいけたな。
虚しげ虚しげ心しげイエ
กระจุยครับผม เผา
島津戦
มาเดี๋ยวไม่ได้จับเสกลูกกอมาก่อน
釣りのぼせじゃ。かかったの。
ขอจิ้มหน่อยเอาไปโดน
来いはよか。
ตัด
おいの鼓動もはじけてきたとね。じゃどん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 。
ลงมาสิโว้ย ได้เลยงั้น เบิ่งเน
おい
ต
おいおいおい。次元のチェストで次元を残。
อย่าอย่า อย่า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 
鬼人無人鬼の号。イエーイ。
อุนิกากะเย
島津殿乗ってるな。
่ กูเย่ด้วย เย่
楽しか。よし、一丁マハンバー手伝うかね。
เสร็จ โอ้ยโอเค ขาวโพลนเป็นยองใหญ่ ฮึบเงยลุยเลยจิ๋วจิ๋วอะไรอะเสือเจ้าเหรออ้าว ขอแสดงความยินดีด้วยชาบี ที่นี่เป็นที่มันเพื่อสร้างซาบีแลนด์ซาบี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 เฮ้ย ซาบี ผมแอคเป็นไอ้นี่ไม่ได้วะ เบื่อจริงพวกล่าเริงผิดหูผิดตาเนี่ย ล่าเริงเกินเหตุ อาวุธชิ้นหนึ่ง ก็ดีโอเคด่านต่อไปเจอกับใครเนาะ เคียวโกคุมาเลยอ่ะไม่เป็นไรตัวนี้จะมีเคลื่อนที่เร็วอยู่แล้ว แต่ต้องเอาตัวที่มันโจมตีค่อนข้างแรงๆหน่อย ซึ่งนั่นก็คือ ใครดีวะ นี่แล้วกัน ตาขวามังกรคาตาคุระโคจิโร่ ไป เราต้องการอะไรไหมไม่ไปเลยดีกว่า มา
ザビーランドにチェストあり。
ประตูทางเข้าซาบี
これで剣術使いの顧客層はわしづかみです。
ในฐานะลูกค้าก็จะได้เห็นนักดาบอยู่ตรงหน้าประตูแล้ว
ザビーラップ
ซาบีแลนด์
ちょっと楽しかったかも。
น่าสนุกมากเลย
あとは華やかさ。
และความงดงาม
そう、
ใช่
ザビーデレラ城にふさわしい女神たる存在が必要です。
เราต้องการเทพธิดาเพื่อคู่ควรกับซาบีแลนด์
それならあだいに
เคยได้ยินนะว่ามีข่าวลือ
マリアとかいう女子がおるちゅう噂じゃ。
มีสาวๆอยู่กับอาไซ เธอมีชื่อแปลกๆนะ
変わった名前じゃが、
มาเรีย
ザビードンの知り合いかね。
เจ้ารู้จักซาบีไหมหรอ
チェスト、
ซาบีงั้นเหรอ
今なんと
อ๋อ มาเรีย
マリア。あ、それはまさにザビー教の女神の名前。
นี่แหละชื่อของเทพธิดาแห่งซาบี
ソーリン様、
ท่านโซลิน
これ以上
แต่ข้าว่ามันมีปัญหาอยู่นะ
タケにご迷惑をおかけするのは。
シャラップギャロップ。
จะดับ หุบโดหูน่ะ
サビー様、
โอ้ท่านซาบี
見えます。あなた様の愛が僕を運命に導いているのですね。
ท่านเห็นแล้ว ความรักของท่านจะพาเราไปสู่โชคชะตา ทำไมไม่เขียนภาษาอังกฤษ shut up ไปเลยให้มันจบๆเนี่ย พูด shut up ยังจะเป็นภาษาญี่ปุ่นอีกนะ มาด่านนี้สวย
マリア様、お迎えに上がりました。さあ、僕と一緒にザビー様を称える
มา หานักแสดง ลุยเลยคุณจุโร่
ザビーショーを演じましょう。
ชนซะ
あらあら、
อะไรนะ
どこの坊や。
มาแล้ว
まったく、
ให้ตายเหอะ
姉上は人使いか。
พี่สาวซื้ออะไรกันแน่นะเหรอ
貴様は一体。
นี่แก
まさか
หรือว่า
姉上の荷を狙う族か。
เจ้าต้องการของที่พี่สาวเขาซื้อมากันเหรอ
威力
เจ้า
走行。
ล่วงหน้าไปก่อนเลย
私は
ข้าอาศัยวิเซนโนมินากาจึงยาวมาก ข้าจะเป็นคนจัดกับจัดเจ้าเองลิ้นพันเลยไงล่ะกู
相手にしてはなりません。
เอาเหอะเอาเหอะ
ザビ教すなわち悪。
มาเลยไอ้บ้าฆ่าไม่ตาย
削除してみせましょう。
มากูก็บ้าเหมือนกันนะ
よくわからないけれど、まあ好きにしていいわ。
なんだろう。
นากามา
この方から伝わってくる僕とは違う女性の怖さ。
อยู่ไหนวะอยู่นี่ไม่โดนชึบไม่โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาดิเอาดิพี่เอาพี่เอาพี่
少し色がくすんでいるな。姉上ならば捨てかね。
เรียบร้อย สลับมันอะไรแล้ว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  เราไป ไปแล้ว
ごめんね。
ไปตีกล่องแป๊บหนึ่ง
ザビー教
บิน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 ดีกว่าควบคุมง่ายกว่า มาเรีย
この響きが気に
ไม่เลย
それだけ。
เอาไงเลยอีกแล้ว อยู่ไหนวะโอเคโอ้ยโอ้ย เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วกระจุย เราไป ตีกล่องก่อนเน้นตีกล่องเน้นตีกล่อง อยู่ไหนวะอีนั่น เผา เรียบร้อย เอาเกิดเพิ่มเดี๋ยว
煩悩削除
เร็วไปเร็วไปเร็วไปแล้วเร็วไปแล้ว เผา
3つほど揃えましょうか。
เอี่ยง
ところでザビー賞ってなんだろう。
เผา
また何かやらされるのかな。
ไป ตรงนี้มีคนหือ
板挟みの
มีคนหือเหรอ
貴殿らには決してわかるまい。
ザビー様のご尊顔の絵ですか。
หือเอาไม่โดน
すぐにお張りします。
ย่าย่า
ゼビゼビゼビ
เรียบร้อย ตรงนี้มีคนกำลังจะเข้าไปใน อีกในยับยา อ้าว นากามาซา นั่นป้อมกู
耐えるのだ一。
あなたのものになれってこと。
เรียบร้อย
わらわを
เราไปเราไปเราไป
くれるなら
กองมา
危なくなったらいつも
เย้
お金で買収しましょう。
ย่า
なんと
นั่นเด้อ
屈強なものの不を信者にすると。
เรียบร้อย
あなた
มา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 
まあいいわ。
มีตัวนู้นอีกตัวเหรอ เอาไฟฟ้าช็อตไปกินอย่า ตัด
お見事。
เรียบร้อย
手前も続きましょう。
นากามาสะ
落
จะอะไรนักหนา
今まで
โอ้ยโอ้โหอะไรวะน่ะเฮ้ยจะปะฮึบไอ้ไม่สู้ไม่สู้
その魅力で信者の捧げる愛もお金も全てはあな
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
いつでも手に入るものなんていらないわ。
จะโอ้ยใหญ่ โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยมันนัวจัง
もっと特別なものがあるなら別だけど。
เลยว่ามองอะไรไม่เห็นเลยฮะ
もちろんマリア様が一番目立つステージ、それをご用意いたします。
เอาได้เดี๋ยวเพ่ เฮ้ย ฟัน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 เรียบร้อยหมอบตะแต่ตุ๋ย
まあ悪くはないわね。坊やのくせに分かってるじゃない。
ที่เหลือก็ไอ้พวกนี้
マリア様、
โดดลงไปกูจะได้โดดตาม
この宝物と恋文をお受け取りくだされ。
はいはい、分かったわ。
หายหายก็กัดแต่ยะ เอาไปกินเอาไปกิน
刮目すべし、浅井長政。
หลับ มาแล้วอิจิ
あなたたちは
ทำไมท่าน
なぜ一を望むの？
ถึงต้องการอิจิด้วยอ่ะเปล่าเลย
一体一に
ท่านต้องการแบบไหนล่ะ
どうしてほしいの？
แบบที่หนึ่งหรือว่าสอง แบบไหนก็ได้ไม่เอาทั้งนั้น ถ้ายิ้มซะหน่อยมันจะตายเหรอ
あなたなら
ท่านต้องการแบบไหน
教えてくれるの？
มาบอกข้ามาเช กูพูดได้กูพูดไปแล้วเนี่ย
うるさいわね。
ไปเลย
長政様、
ย่าย่า
また姉様のことばかり。
ย่า ย่า ย่าย่า เออเหมือน
一のお手伝い
เอ้ยประกบหนึ่งขั้นเร็วอีกขั้นหนึ่ง
するわ。
เร็วเข้า
この恨みは万倍にして返してやるぞ。
เรียบร้อย เอ้ย
姉様のために
พุ่งอัดไปได้
どれか持って帰ろうかな。
หางซะ ตายหรือยังวะโอเคตาย
ザニー様は言いました。
หม ดไหมหมดกูตีใครอยู่
地獄の沙汰も金次第。これマジで。
เดี๋ยว อะไรเนี่ยอ๋อ เอาใหม่
一、働きすぎよ。
ลุย
あなたの情けない夫が悔しがってるわよ。
ลุยมาแล้วลุยเลยพักพวก หุ่นไขลานอย่า จัดไป
マリア様、
มาเรียสมา
九州より
มีคนมา
良質の反物が届きました。
มีคนดักพุ่งอัด
これで城一つが
เกลี้ยง
姉上の布置き場に。
มีอีกตรงนั้น
どうしましょう。
จะไปไหนฮะเลยละ
きっと長政が悲しむわね。
อย่า
姉上をもうならせるような活躍に期待するぞ。
ไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอานากามาสะตื่นเหรอเฮ้ยไม่สู้ไม่สู้ โอ้ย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 เย้ยเย้ยเย้ยตัด
愛は偽善の隠れ蓑です。
โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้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 ยอะไรมาเกี่ยวอะไรกูเนี่ย ฟัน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 ไอ้นากามาสะอยู่ไหนนี่ไงนี่ไงนี่ไง
お前たちもっと働いて。
โอ้ย
アリさんの方がもっと仕事してるわよ。
โอ้ยตัวแดงมาเลย วิ่งวิ่งโอ้ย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 มันกันไม่ได้ตัวนี้ตอนนี้กันได้กันได้
ですよね。マリア様、最後の品をお持ちしました。
โอ้ยกันได้ที่ไหนเรา
今すぐお運びいたします。
いけない部下ね。
เอาเรื่องเอาเรื่อง
わらわをこんなに待たせるなんて。
ได้เลยเพ่ งั้นก็ห้ามการนัตติกูนะ
こう見えて
จงโดน
散々しごかれてきたのだ、
และตาย
姉上にな。
何か言った？
ยิงทั่วยิงทั่ว
お祈り中のソーリン様好きだらけだ。守らないと。
เรียบร้อย ไม่ไปเจอไอ้เจอะไรอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคฟื้นเร็วเพื่อน เรามีงานต้องทำ จุ๊บ พุ่งไปเก็บเอาไม่ถึง โอเคได้ละมาแล้วอิจิเจอล้อควรคาง สุดยอดไหมล่ะลูกคอ อย่า ตาย
扉の向こうは
โยกไหมอิจิโยกเป็นไหม
ザビー天国かザビー地獄です。
ไปไหนละนี่โดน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 เอาให้คนเดียวเลยเอาจัดเต็มเอือดอ่ะเรียบร้อย ไม่ตายด้วย อย่า ไม่ work เอางี้ละกัน อย่า โอเค หลบไป ตีกล่องแล้วไม่สนแล้ว ตีไปมันก็เกิดอีกโถไอ้นี่กัดเร็วเกินไปบางทีนะ เดี๋ยว โอเค
この浅井レンジャー首相を前に
เผา อะไรเอาอะไรเราออกมาดิออกมาดิออกมาดิ
大いにおののくがよい。
キー様とマリア様、
อันเดียวอีกอันเดียว
あでやかなる花二つを守らん。
หวัดดีเจ ไม่กดอัน
ダメだし、目を背けていろ。
ติเหรอ เผา เอ้าเผา เรียบร้อย ชุบกันไปนะเพื่อน
その調子で頑張って。
มา
わらわのために。
เฮ้ยมันไปอยู่นู่นกันแล้วเดี๋ยว
お任せくだされ。
ลงไปอย่ามาเกะกะ
それがしも
เร็วทันอะผมว่าทันยังไงก็ทันอะ
美人二人に訪ねてみたい。
ザビーに逆らおうなど100 万年早いわ。
ทัน ทันก็บ้าแล้ว หายไปหมดเลย
一、長政。
พี่เจ๋นากามาสะ
わらわはしばらく献上品をめでるわ。
ข้าว่าพอได้แล้วหรอนะของเข้ามาครบหมดแล้ว
お客様のお相手よろしく頼むわね。
ย่าอ้าว
スタジオザビリ
โอเคประตูเปิด
新作
ต่อไปก็ได้เวลาลังเลเลือดละเลงเลือดเอาให้
隣のザビ。
姉上、
ยับเอาให้ยับ
突然何を。待たれよ姉上、
ให้มันเป็นสีของเราให้หมดอย่าอย่า
姉上。
今日のソーリン様は
อย่าอย่าอย่า
2割増しでザビがかっています。
โอเค แล้วก็ตรงนี้อีก3ป้อม3เลยเหรอ ตัดสายฟ้าพังไปหนึ่ง
正義が悪に負けてもいいのかしら。
รอทำไม
それとも負けた方が悪？
รอเอาไว้
あなたの洗礼名は
เยี่ยม อีกป้อมเดียวเท่านั้น
鉄棒スペシャルです。
แล้วก็ทหารอีกนิดหน่อย เราไป
マリア様、
นี่แล้วกันไวดี
一度着た衣は捨てちゃうからな。
เราไป ทำไมรู้สึกมันวิ่งช้า คิดเองแหละ ลุยเลยไปคว้ามาสักคนหนึ่งเยี่ยม ลุยเลยบินใส่บินอัด มันเรียกเทวดาออกมาได้ด้วยวะ โคตรโหดเอาเรื่องอ่ะ มาแล้วความตายมาเยือนแล้วเพื่อน พุ่งอัดเลย เอาเหรอลุยเลยทหารจิ๋ว
正規戦隊アザイレンジャーはいつでも勇士を募集している。
โอ้ยโอ้
日の本にまた一つ
ฮิโนโมโตนิ
ザビーアイランドが生まれました。
ไป เดี๋ยวมาขวางเนอะ มานากามาสะ และก็อิจิ เก็บกล่องแดงไว้ก่อนแล้วกัน
闇と炎の狭間より
ความมืดและแสงสว่าง
いざ
ข้าจะปัดเป่ามันให้เอง
舞い上がれ最終正義。
ดาบแห่งแสงของข้า
義
กินแกน
剣特段
ส่งดัง
口を挟むは
นักรบแห่งแสงสว่าง
悪である。
ผู้พิทักษ์คุณธรรม ไปอาศัยอยู่ที่อื่นได้ไหม ผู้พิทักษ์คุณธรรมร้องครวญครางอัดหัวมันโอ้ย
まったく姉上め、どこまで恥をさらせば気が済むのだ。許せ、一。嫁入り先がこのような。
ยา กรีดร้องโอ้ย
マリーア様の身内のお前たちは即
อะไรเนี่ยไอจิจะกันอะไรนักหนากันอะไรนักหนา
幹部です。さあ歌おう、出会いをたたえよ。
อยู่ไหนวะ มา กันกันดีนักเอ้าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
一、この人たちは知っているわ。
โอ้ยโอ้ย เอาเข้าไปดิเพื่อน
奴らはこのような少年まで悪に染めたか。
โอเคอะไรวะมันเด้งออกมาเฉยเลย
少年よ、
งงแป๊บ
間に合う。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
忘れるな
เออ
正義の心。
กรีดร้องกรีดร้อง
あなたたちのことは聞いていますよ。
อย่าเอาโดนหัว
そっちこそ忘れたかザビウェディング祝言。
เออเอามึน โอ้ยไม่ได้ละไม่ได้ละเออ
ここ。あ
เอาเชียหาย
あ、
วิ่ง
覚えて
ช็อตอย่าร้องเพลงเหรอจิ
る。私たちはみんなに
โอ้ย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 มันกันไม่ได้ตัวนี้มันกันไม่ได้
祝福された。
เออ
違うぞイチ。
ไม่ใช่แล้วอิจิ
あの時は婚姻届が
โอ้ย เนี่ย
卑劣にも入信届にすり替えられていただけだ。
หลบได้ด้วย ขอแค่ทีเดียวเอง
正義は時に犠牲を払わねばならぬのか。
อย่า เฮ้ย ก็แค่นั้นแหละ ทำเป็นเล่นตัวไปได้ชะ
ザビー、
สาบ
ザビー、
ี สาบี
ザビー。
ทำไมจิร้องมันน่ากลัว โอเค
騒がしいわね。品定めも満足にできないじゃない。
เป็นพวกกูสักคนเด้
ううん。
เออ เจ้า
あなたもまた、
อยากจะมีรอยยิ้มบ้างไหม
わらわが欲しくて手を伸ばすのね。
<laughs> แต่ว่า
でも、どうかしら。
มันยังไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าเจ้ายังไม่คู่ควรเท่าไหร่จ้ะแม่คนหลงตัวเอง
あなたはわらわを奪うにふさわしい？
สวยซะ
いいわ。
เจ๊ล้อแข่งกับผมเปล่า
ちょうど物足りなかったところだもの。あなたという名の献上品。
ดิ้นดิ้น
わらわが受け取ってあげる。
ให้ดิ้นตายเลยยังไงเรา
女神の名にふさわしく、
โอ้ย
マリーア様、なんとお美しい。
โอ้ย โอ้ยโอ้ย จื้อ
勝利の出演、交渉成立でよろしいのですね。
มึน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 กระโดดเอาตู้ปลาอัดสวย
まあ、退屈しのぎくらいにはなりそうね。
กรีดร้อง
ん？ちょっと、ひげのあなた、もっと顔を見せてくれる？
เป็นท้าย
あの、手前、
เรียบเล
こう見えても性質がおりまして。
ยเย้ไม่ต้องขอบคุณครับผม
出て行かれてしまいましたがね。
<coughs> โอ้ย
さあ、楽屋に案内してちょうだい。
ซา เยี่ยม เย้ จุดพลุด้วย
ザビー様の再来を。
ใส่ได้เยอะ ชน เอา แก นี่ไงปีศาจ โอ้โหเคลี้ยงจริงด้วย <laughs> เล่นแรง ล้อเล่น พลังของเจ้ามีแค่นี้เองเหรอเงี้ย
おのれ。
ด้วยตัวข้า
会場の皆よ、このままでは
ในที่สุด ก็มาถึงจุดนี้
ソーリンがジャンボ生ハゲにやられてしまうぞ。
จนได้โซลินกับซัมโบจาบี
ソーリンを立ち上がらせるには正義を愛する皆の応援が必要だ。
ข้าจะช่วยโซลินเพื่อต่อกรกับจัมโบซาบี เย้ โจยิน
心配ない
ไม่ต้องกังวลไป จะร้องทำไมวะเนี่ย ข้าจะเป็นคน
あなたは
อยู่เคียงข้างเจ้าไอ้จะร้องทำไมมึงก็พูดไปเลยดิวะ
聖なるマリア、
เทพธิดามาเลยอ่ะ
僕に力を。
ท่านมาเพื่อข้าเหรอ
己マリアさせるかよ。
ข้าว่ามันสายเกินไปแล้
黙れゲロ。
วหุบปากไปซะเอ๊ะ <laughs> ก็เล่นจริงเจ็บจริง โอ้ยใช้ใครเด่นไม่ได้เลยใช่ไหมจ้าโอ้โหอย่างกับนางแบบ สวยซะ
みんなの応援の甲斐あって
ด้วยความช่วยเหลือของทั้งคู่
ジャンボ生ハゲを成敗するぞ。
จัมโบ้ซาบีก็ถูกกำราบแล้ว จบแบบงงๆจะเต้นกันทำไมโอ้โห ไม่ต้องแสดงแล้วละครน่ะยืนเต้นกันอย่างเดียวก็พอแล้วยังไงก็มีคนดูเชื่อผมด้วย ไม่สมเพศก็เวทนา <laughs> แหมสมบทบาทนะอิจิมาทำไมไม่พูดสักคำ <laughs> โอเคครับเพื่อน part นี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนกันยังไงใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้
昨日とザビーランド化計画コンプリートです。
ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย